ฮะ จูบแผ่นหลัง วินนี่ร้องออกมาอย่างตื่นเต้น ขณะที่นั่งคุยอยู่กับชาคียาในร้านกาแฟที่นัดพบกัน เบาๆแก ชาคียาจุกปากบอกให้เงียบ วินนี่จึงลดเสียงลง ก็มันตื่นเต้นเร้าใจนี่หว่า แล้วยังไงอะไรต่อ เสร็จไปกี่ยก บ้า ชาคียาใช้นิตยสารที่ซื้อติดมือมาเคาะหัวเพื่อนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเบาๆ อย่าดังสิ มันน่าตื่นเต้นนี่นา ตื่นเต้นอะไร กลัวจะตาย กลัวอะไรระยะ ถ้าเป็นฉันละหวานเลย หล่อด้วยไม่ใช่เหรอ หล่อมาก แต่ตำรวจอะแก มีแฟนอยู่แล้วชัวร์ๆ ก็เรื่องของแฟนเกี่ยวอะไร เราก็แค่จะเอา นี่ ฉันไม่ได้ขายนะ ฉันก็ไม่ได้ขาย แค่ถูกใจแล้วก็ไปกันต่อได้ ไม่ละ ฉันไม่ขาย ไม่เอาอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเก็บเงินได้สักพักก็เลิกอาชีพนี้แล้ว เงินดีจะตายแก แล้วเจ๊แกก็ดีดี ใครอยากขายก็ขาย ใครไม่อยากก็ไม่ว่า ตามแต่ใจกันไป ก็เพราะอย่างนี้แหละ ถึงอยู่กับเจ๊แกได้ ไม่งั้นก็ไม่ทำหรอกงานอย่างนี้ คนจนอย่างเรามีทางเลือกมากนักหรือไง เออนี่ เจ๊จะให้ไปทำงานที่ผับคุณสน เพื่อนแกก่อนนะ จนกว่าผับเราจะเปิดได้อีกครั้ง ได้ฟังอย่างนั้นชาคิยายิ้มออก ค่อยยังชั่วหน่อย ยังคิดอยู่เลยว่าจะเอาไงดี แล้วเจ๊แกว่าอะไรไหม เพราะแขกตีกันก็เพราะฉัน ไม่หรอก คนมันจะตีกันน่ะ เจ๊แกว่าพวกนี้มันเขม่นกันมาก่อนแล้ว ยังไงก็ต้องตีกัน อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ช่างมัน ค่อยๆแก้ปัญหาไป เจ๊แกดีแฮะ น่าจะสร้างวัดมากกว่ามาเปิดผับ หญิงสาวบอกขำๆ วินนี่มองหน้าเพื่อนอย่างเป็นห่วง แล้วนี่แกดีขึ้นแล้วยังที่เป็นไข้ ดีขึ้นแล้ว ไปฉีดยามา แล้วนอนเป็นตายอยู่ที่ห้องอีกอาทิตย์ ก่อนโผล่หัวมาเจอแกนี่แหละ และผู้กองภู คุณภูเฉยๆ เออ คุณภูเฉยๆก็ได้ เขาว่าไงมั่ง ยังไม่เจอกันเลย วันนั้นตอนเช้าเขามีราชการด่วน เลยแค่ทิ้งโน้ตไว้ให้ และทิ้งรถไว้ให้ใช้คันหนึ่ง โอ้โห ไม่ต้องโอ้โหเลยแก รถเก๋งเก่าๆ คงเป็นรถไว้ไปสืบราชการมั้ง แล้วนัดคืนรถกันเมื่อไหร่ บอกด้วยนะ จะขอดูหน้าหน่อย ยังไม่รู้เลย เขาบอกว่าเขาติดราชการ เดี๋ยวจะโทรมาเอง ชาคิยาก็อึ้งไปเมื่อเห็นภูทิพย์ในชุดเสื้อยืด กางเกงยีนดูสบายๆ เดินมากับอลิน ไฮโซสาวซึ่งเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับเธอ เป็นเพื่อนร่วมคณะ แต่อยู่กันคนละกลุ่ม เพราะฝั่งชาคิยานั้นล้วนแล้วแต่เป็นพวกมีฐานะปานกลางทั้งนั้น วินนี่มองตามเห็นหญิงสาวที่ควงซบชายหนุ่ม เดินไปที่เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม ใครเหรอ ผู้หญิงที่เคยเรียนที่เดียวกัน ส่วนผู้ชายเขาแหละ วินนี่หันขวับไปมองทันที พร้อมๆกับที่ชายหนุ่มหันกลับมา วินนี่จ้องตะลึงในความหล่อ ภูทิพย์เมื่อเห็นวินนี่มองก็ยิ้มให้ตามมารยาท แล้วปลายตามองชาคิยาอย่างรู้สึกคุ้นหน้า เขาจำไม่ได้ว่าเป็นเธอ เพราะเวลานี้เธอไม่ได้แต่งหน้าจัด ภาพที่เขาเห็นคือหญิงสาว สวย ใบหน้าอ่อนวัยชวนมอง ก่อนจะละสายตากลับไปหาพนักงานที่ถามเขาว่าต้องการอะไร วินนี่หันกลับมามองหน้าชาคิยางงๆ เฮ้ย เขาไม่ทักแกว่ะ สงสัยจำไม่ได้มั้ง เอ้า ยังไง ก็วันนั้น แต่งหน้าแทบจะเป็นงิ้ว ตอนเต้นบนเวที และตอนที่เขาไป ฉันก็คุมโปงหลับอยู่ คงนึกไม่ถึงนะมั้งว่าจะสวยขนาดนี้ ชาคิยาบอกขำๆ วินนี่ค้อน จ้า แม่คุณช่างคิด แต่ดูแล้วพบกันรอบเดียวคงพอ เพราะเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยแกเกาะติดเป็นตังเม แสดงความเป็นเจ้าของสักขนาดนั้น นั่นสิ ชาคิยาอดรู้สึกใจหายไม่ได้ อลินสั่งเครื่องดื่มเสร็จก็หันกลับมามองหาที่นั่ง แล้วก็ชะงัก เมื่อเห็นชาคิยา ซึ่งไม่ชอบหน้ามาแต่ไหนแต่ไร เพราะผู้หญิงที่มาจากครอบครัวจนๆอย่างชาคิยา ทำให้รัศมีการเป็นดาวเด่นของเธอในมหาวิทยาลัยต้องหมองลงไป และที่ต้องทำให้เจ็บใจสุดๆก็คือ เมื่อครั้งที่ประกวดสาวงามของคณะ ชาลียาคว้าอันดับหนึ่งไปครอง ด้วยความเกลียดชัง ผสมผสานกับการอยากอวดร่ำอวดรวยเป็นนิสัย อลินคลายแขนจากการกอดภูทิพย์เดินตรงไปที่โต๊ะทันที คิดว่าใคร ยายอุ่นนี่เอง แต่งตัวโทรมซะไม่สมกับเป็นดาวมหาวิทยาลัยเลยนะ วินนี่หน้าเหวอ งงกับชาคิยา งงว่าชาคิยาแต่งตัวโทรมตรงไหน ก็แค่เสื้อยืด กางเกงยีน สไตล์วัยรุ่นธรรมดาเท่านั้น แต่ชาคิยานั้นคุ้นกับปากของอลินดี อลิน สบายดีเหรอ หญิงสาวทักเรียบๆ สบายสิจ๊ะ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากไปช้อปปิ้งที่ฝรั่งเศส ว่าแต่เธอเถอะ หางานทำได้แล้วหรือยัง ได้ข่าวว่าส้นสูงสึกไปหลายคู่แล้วนี่ ภูทิพย์เดินถือเครื่องดื่มมาสองแก้ว มองสบตากับหญิงสาวหน้าใส ที่เขารู้สึกคุ้นหน้าเป็นอย่างมาก อย่างรู้สึกเห็นใจ เพราะเสียงอลินไม่เบาเลย และสไตล์การพูดจาดูถูกคนอย่างนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบสักนิด อลิน ชายหนุ่มเรียกเบาๆ อลินหันไปรับแก้วกาแฟอย่างมีจริต อุ๊ย ผู้กอง ขอบคุณค่ะ อลินหันมามองชาคิยาเหยียดๆ คงไม่ต้องแนะนำเนาะ เพราะถึงยังไงถ้าฉันแต่งงานเมื่อไหร่ ก็คงไม่ได้เชิญเธออยู่แล้ว ขอให้ได้งานทำเร็วๆนะจ๊ะอุ่น ไปค่ะภูขา อลินหันไปควงแขนภูทิพย์ ที่ได้แต่ยิ้มแย่ๆ แล้วก้มหัวให้หญิงสาวที่ถูกเพื่อนดูถูกอย่างขอโทษอยู่ในทีแล้วรีบออกจากร้านไปวินนี่มองตามอย่างหงุดหงิด ทำไมแกไม่ด่ามันกลับไปบ้าง อย่าเลยเปล่าประโยชน์กับไฮโซอย่างยายอลิน ดูถูกคนชะมัด เขารวยจริงไงเลยพูดจาดูถูกคนได้อย่างไม่ต้องระวัง ไฮโซก็โดนตบได้นะแก ไม่คุ้มหรอกเห็นคุณภูอยู่กับยายนี่แล้วไม่นึกอยากจะเจออีกแล้วนะเนี่ย ไปกลัวอะไรมัน ไม่ได้กลัวแต่ไม่อยากมีปัญหา นี่ถ้ายายอลินรู้ว่าฉันหางานทำไม่ได้ต้องมาเป็นโคโยตี้แบบนี้คงดูถูกน่าดูและคงโพธนาไปทั่วเยนี่ร้ายมาแต่ไหนแต่ไรเมื่อก่อนมีประกวดดาวคณะฉันดันไปชนะมันตั้งแต่นั้นชีวิตไม่เคยได้สงบเลยจนกระทั่งเรียนจบแยกย้ายกันไปก็เพิ่งมาเจอนี่แหละ แต่ดูท่าทางว่ามันจะตามข่าวแกถึงรู้ว่าตกงาน แต่คงรู้ประมาณแค่นั้นเพราะเรื่องที่ฉันมาทำงานกลางคืนไม่ได้บอกเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาเลยถ้าไม่ได้แกกับแม่ช่วยฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้ชีวิตยังไงต่อไป ชาคิยายิ้มให้วินนี่ซึ่งเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นประถมซึ่งจะว่าไปก็รู้จักกันตั้งแต่เกิดก็ว่าได้เพราะพ่อแม่เป็นเพื่อนบ้านกันมากระทั่งพ่อแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับญาติคนนั้นคนนี้จนเรียนจบและมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็มีแต่วินนี่กับแม่ที่คอยช่วยเหลืออยู่ ทนทนไปก่อนแกไว้มีทุนค่อยเปิดร้านกันว่าแต่น่าเสียดายผู้กองนั้นเนาะดันมีคู่เสียแล้ว ช่างเขาเถอะ เขาจำฉันไม่ได้ก็ดีแล้วเดี๋ยววันไหนนัดคืนรถค่อยหาคนเอาไปคืนจะได้ไม่ต้องเจอกันอีก ให้วุฒิไปคืนให้ก็ได้วันไหนค่อยนัดมา วินนี่หมายถึงแฟนหนุ่มคนล่าสุดซึ่งอยู่ในทีมโคโยตี้ที่ไปโชว์ตามที่ต่างๆด้วยกัน คงต้องอย่างนั้น ชาคิยาบอกเรียบๆแต่รู้สึกเศร้าขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกแต่ผู้หญิงทำงานกลางคืนอย่างเธอจะมีสิทธิ์ไปคิดอะไรกับผู้ชายอย่างเขาได้ อย่างดีก็เป็นได้แค่ผู้หญิงที่เขาอยากนอนด้วยก็เท่านั้น อลินเดินควงภูทิพย์มาที่รถขณะที่ต่างคนต่างถือเครื่องดื่มมาชายหนุ่มรำคาญเพราะอากาศที่ร้อนและเดินไม่สะดวกแต่จำต้องรักษามารยาทไว้เพราะอลินเป็นลูกสาวเสี่ยตรงที่เขาตามสืบคดียาเสพติดอยู่เขาเข้าไปตีสนิทกับเธอจนควงคู่ในฐานะแฟนคนหนึ่งของเธอเพื่อเข้าใกล้เสี่ยตรงให้มากที่สุด ระหว่างที่เดินมาที่รถเขาเห็นรถคันเล็กๆเก่าๆที่เขาให้ชาคิยายืมไปเมื่อวันก่อน จอดอยู่ก็ชะงักมอง อะไรคะ อลินถามอย่างแปลกใจ อ๋อเปล่าครับรู้สึกเหมือนรถเพื่อนน่ะ เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายคะ อลินหันกลับมามองชายหนุ่มยิ้มยิ้ม หึงเหรอ หึงสิคะเราเป็นแฟนกันแล้วนี่นา ที่ผมยังไม่หึงคุณเลยคุณมีหนุ่มๆควงตั้งหลายคน ไม่อย่างนั้นจะได้ชื่อว่าอลินสาวฮอตเหรอคะ อย่าหึงเลยค่ะ พวกไม้ประดับพวกนั้น ผมเป็นไม้ประดับด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่เสียหน่อย เท่าที่ผ่านมาป๋าชื่นชมผู้กองมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าผู้กองมาขอรับรองว่าป๋าตอบตกลงทันที ผมไม่ได้รวยนะครับ จะกล้าไปขอลูกสาวเสี่ยธุรกิจก่อสร้างได้ยังไงครับ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีเงินเลย หน้าที่การงานคุณก็การันตีได้อยู่แล้ว จริงๆนะคะผู้กอง หน้าที่การงานคุณ อนาคตคุณ เป็นใบเบิกทางทุกอย่าง ขนาดนั้นเชียว ขนาดนั้นจริงๆนะคะ ว่าแต่ผู้กองพร้อมจะกล้าไปขอกับป๋าไหมคะ ขอแน่ครับ แต่เราทำความรู้จักกันมากกว่านี้อีกหน่อยดีไหม สายตาหวานมีประกาย อย่างให้รู้ความหมายอยู่ในที หญิงสาวซึ่งชำนาญเรื่องบนเตียงฉีกยิ้มให้ด้วยท่าทียั่วยวน วันนี้ผู้กองเสร็จงานกี่โมงละคะ หญิงสาวไม่ได้ตอบรับ แต่คำถามที่ย้อนกลับนั้นทำให้ชายหนุ่มชะงักไป เพราะวันนี้เขากับทีมวางแผนไปที่ผับอีกแห่ง เพื่อจะจับตาดูความเคลื่อนไหวของเสี่ยตรงกับพวก ผมยังไม่แน่ใจเลย ไม่รู้ว่าผู้กำกับมีอะไรพิเศษหรือเปล่า ว่าแต่วันนี้ป๋าคุณอยู่บ้านหรือเปล่าครับ ค่ะ ทำไมล่ะคะ เผื่อผมเคลียร์งานได้ทัน ผมจะได้ไปขอทานข้าวเย็นด้วยไงครับ หญิงสาวมีท่าทีลังเล เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าวันนี้บิดาจะให้ทำอะไรบ้าง แต่ก็แซงเอออไปด้วย งั้นเดี๋ยวเราโทรคุยกันดีไหมคะ เอาเป็นว่าให้ผู้กองว่างจริงๆก่อน อลินจะดูให้ว่าป๋าอยู่บ้านไหม อย่างนั้นก็ได้ครับ ว่าแต่คุณจะให้ผมไปส่งไหม ภูทิพย์ไม่อยากไป แต่พูดไปตามมารยาท ไม่เป็นไรค่ะ คนรถรออยู่ คนรถรอก็ให้กลับไปก่อนก็ได้นี่ครับ หญิงสาวแซงคิด ทั้งๆที่ในใจรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องรีบกลับบ้าน เพื่อประสานงานให้เสี่ยตรงกับลูกค้าได้พบกัน แล้วแกล้งพูดด้วยน้ำเสียงเสียดาย ไปส่งก็แป๊บเดียว เดี๋ยวคุณก็ต้องรีบไปทำงานอีก เอาไว้โทรคุยกันดีกว่าค่ะ ถ้าคุณว่าง แล้วป๋าอยู่บ้าน เดี๋ยวอลินจะเป็นแม่ครัวเลี้ยงต้อนรับเอง ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอครับ อะ ดูถูกอลินไม่ได้นะคะ ผมจะรีบเคลียร์งาน อยากชมครับ อยากชิมไปซะทุกอย่าง สายตาที่มองมานั้นมีประกายความปรารถนาในเรือนร่างของหญิงสาวให้เห็นอยู่ด้วย ซึ่งนั่นทำให้อลินรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาบนใบหน้าไม่น้อย ความรู้สึกแบบนี้เป็นความสุขแห่งชีวิตเธอเป็นอย่างมาก ถ้าไม่ติดงานสำคัญ เธอจะไม่มีวันปล่อยให้เขาหลุดมือไปแน่คืนนี้ แต่งชุดพนักงานออฟฟิศเนี่ยนะ ชาคิยาร้องถามวินนี่อย่างแปลกใจ เมื่อเดินออกมาจากร้านกาแฟ เมื่อวินนี่บอกให้รู้ว่าการแสดงโชว์ในค่ำคืนนี้ต้องแต่งตัวแบบไหน ใช่ยะ พี่โจบอกว่าเต้นโชว์เหมือนคืนที่ไฟไหม้นั่นแหละ แต่เปลี่ยนภาพลักษณ์จากนางกระต่าย เป็นพนักงานบริษัท แล้วมันเซ็กซี่ตรงไหนแก ก็ตรงที่กระโปรงสั้นขาอ่อน แต่ติดซิปให้แหวกข้างมาสุดเอวได้ไง แกก็ช่างออกแบบ แต่ก็ดีหน่อยที่แกรู้ใจให้ใส่ถุงน่องได้ ไม่งั้นไม่มั่นใจไงไม่รู้ เอาเถอะไงก็ได้ ได้แต่หวังว่าคืนนี้คงไม่มีเรื่อง ถ้ามีเรื่องอีก เห็นทีจะต้องขอบายกับงานกลางคืนเสียที เพราะอย่างคืนนั้น ถ้าไม่ได้คุณผู้กองนั่นช่วยไว้ ถึงตายเลยฉัน งานมันหายากด้วย อย่างแกยังมีทางเลือกเพราะมีใบปริญญา แต่ฉันปวชยังไม่จบเลย วุฒิก็แค่ม.3 จะไปสมัครงานที่ไหนได้ มันก็ต้องมีแหละ หรือแกจะเต้นไปจนแก่ เอาเถอะ อย่าเพิ่งพูด อนาคตที่ยังมองไม่เห็นเลย ทำงานคืนนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีก่อน เดี๋ยวเย็นๆไปเจอกันที่ผับแล้วกัน 6 โมงเย็นนะแก พี่โจ้จะซ้อมก่อน โชว์จริง 5 ทุ่มครึ่ง ได้ ชาลียายิ้มให้เพื่อน แล้วเดินแยกกลับมาที่รถ วินนี่เดินไปอีกทาง แล้วเธอก็ต้องชะงัก เมื่อพบว่าภูทิพย์ยืนพิงรถรออยู่ สวัสดีครั้งครับ ชายหนุ่มหันมายิ้มให้ ค่ะ หญิงสาวตอบอึ้งๆ ไม่แน่ใจว่าเขาจำเธอได้หรือเปล่า แต่การยืนพิงรออยู่ข้างรถ ก็บอกอยู่แล้วในทีว่าเขาน่าจะรู้ ไม่คิดว่าจะเป็นคุณ ตอนแรกก็แค่คลับคล้ายคลับคา ที่จำได้เนี่ยเพราะรถหรือเปล่าคะ คงจะอย่างนั้น ไม่คิดว่าโคโยตี้สาวเร่าร้อนบนเวที พอถอดคราบออกมาแล้วจะกลายเป็นสาวหวาน สวย เป็นนางเอกได้เลยนะเนี่ย ถ้าอย่างฉันเป็นนางเอกได้ ผู้หญิงทั้งโลกคงเป็นนางเอกได้ โดยเฉพาะคนที่คุณควงมา ก็คงอย่างนั้น เจอกันก็ดีแล้ว คุณจะเอารถคืนเลยไหมคะ เดี๋ยวฉันขับไปคืนให้เลย ยังหรอก ผมยังไม่รีบใช้ คุณเอาไปใช้ก่อนเถอะ ไม่ดีมั้งคะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย อยู่ๆมาให้ยืมรถ ผมไม่คิดมากหรอกคุณ คิดคิดแล้วก็น่าเสียดายนะ ที่คืนนั้น ผมปล่อยให้คุณลอยนวลไปได้ โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็คุณกลัวจะเจอผีนอนอยู่ข้างๆ ภูทิพย์หัวเราะสดใส นั่นสิ ผมกลัวว่าตื่นขึ้นมาแล้วสยอง ถ้ารู้ว่าตื่นขึ้นมาเจอนางฟ้า รับรองว่าไม่ปล่อยไว้แน่ หญิงสาวยิ้มยิ้มพานส่ายหน้า ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ขาย ผมรู้ คุณย้ำมาหลายครั้งแล้ว แต่ต่อให้พูดสักกี่ครั้ง มันก็ไม่ดูน่าเชื่อถือหรอกใช่ไหมคะ ผู้ชายโดยมากจะคิดว่าพยายามอัพราคา มันก็จริง อาชีพอย่างนี้เสี่ยงจะตาย คุณไม่น่าจะทำ งานมันหายากนี่คะ แล้วอีกอย่างก็แค่ไปเต้นโชว์ เพียงแต่ว่าสถานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ระดับผับหรูแบบนั้น ฉันก็ว่าไม่เลวร้ายมากเกินไป มันก็จริง ว่าแต่ว่าคุณรีบไปไหนหรือเปล่า ฉันต้องไปซ้อมเต้นตอน6 โมงค่ะ คืนนี้ขึ้นโชว์ ที่เก่ายังเปิดไม่ได้นี่ หรือได้ที่ใหม่แล้ว ที่ใหม่ชั่วคราวนะคะ ผับสตาร์โชว์นะคะ อ๋อ ผับคุณสน คุณรู้จักเหรอ ไม่หรอก แต่คืนนี้ผมก็ต้องไปที่นั่นเหมือนกัน ไปเที่ยวหรือทำงานคะ กึ่งๆน่ะ ไปดูคนน่ะ คืนนี้เจอหน้ากันไม่ต้องทักกันนะครับ คืนนี้เราไม่รู้จักกันนะ ก็ได้ค่ะ แต่คนเยอะอาจจะไม่ได้เจอกัน เจออยู่แล้ว เพราะผมจะไปดูคุณเต้นหน้าเวทีเลย จะได้เห็นชัดๆ หญิงสาวหัวเราะขำๆ รู้สึกดีที่ได้พูดคุยกันอย่างนี้ คุณมีนัด6 โมง นี่เพิ่งจะเที่ยงกว่า ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมง ไปเที่ยวกันก่อนไหม ไปดูหนังกันสักรอบยังทัน อย่ารังเกียจผมเลย คิดว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ก็แล้วกัน คือฉันไม่อยากมีปัญหากับอลิน หญิงสาวตัดสินใจพูดตรงๆ ไม่มีหรอกครับ เราก็อยากให้เขาเจอสิ พูดง่ายไปไหมคะ เอาน่า อย่าคิดมากเลย แค่ไปดูหนัง โลกมันไม่กลมอะไรนัก แล้วที่สำคัญ ผมรู้ว่ายายอลินกลับบ้านไปแล้ว โอเคไหม ก็ได้ค่ะ งั้นจอดรถคุณไว้ที่นี่ เดี๋ยวไปกับผม แล้วจะกลับมาส่งที่รถ ห้างที่มีโรงหนังก็อยู่ไม่ไกล ก็ได้ค่ะ หญิงสาวตอบรับ นึกในใจว่าควงตำรวจเป็นแฟนสักวันก็เท่ดีเหมือนกัน แต่ก่อนไป เรามีข้อตกลงกันหน่อยดีไหม เพื่อการเดทครั้งนี้จะได้ดูเป็นกันเอง อะไรคะ เราไปอย่างเป็นแฟนกัน คะ ก็เป็นแฟนกันสักวันไง ไปยังไงคะ ไปอย่างเป็นแฟนกัน เราแค่จะไปดูหนังกันไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ครับ เป็นแฟนกันก็อย่างนี้ไง ชายหนุ่มคว้ามือหญิงสาวมาจับ ก็เดินจูงมือกันไป ฉันน่ะยังไม่มีแฟน คงไม่เป็นอะไร แต่คุณมีแฟนแล้ว และที่สำคัญฉันไม่รู้ด้วยว่า คุณมีแฟนกี่คน ถ้าเดินควงกันอยู่และแฟนคุณมาเห็นเข้า แล้วมาตบฉันเข้าจะว่าไง รับรองว่าไม่มีทาง ผมเคลียร์คิวลงตัวน่ะ ไม่มีทางที่รถไฟหลายขบวนจะมาชนกัน หญิงสาวส่ายหน้าด้วยท่าทีละอา อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แค่ไม่กี่ชั่วโมงที่อยู่ด้วยกัน ฉันคงไม่ซวยขนาดนั้น งั้นไปครับคุณแฟน ค่ะ คุณผู้กอง เอ้ย คุณภู คุณอุ่น คนสวยหน้ากอด ภูทิพย์แกล้งแย่ แล้วเดินเข้ามาชิดโอบเอวเธอไว้ หญิงสาวโวยวายทันที เป็นแฟนกันหลอกๆไม่ต้องโอบจริงสิคะ น่า ขอหาเศษหาเลยหน่อย อย่าลืมสิ หลังงามๆของคุณผมก็จูบมาแล้ว คุณนี่ เดี๋ยวไม่ไปด้วยเลย ภูทิพย์หัวเราะ เขารู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก กับการที่ได้อยู่เคียงข้างชาริยาขนาดนี้ ความรู้สึกมันแตกต่างกับที่อยู่กับอลิน เพราะอลินนั้นดูเป็นผู้หญิงจัดเจนไปซะทุกเรื่อง ท่าทีเธอแพรวพราวไปเสียทุกขณะ ผิดกับชาคยาที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงทำงานกลางคืน แต่ความน่ารักสดใสของเธอ อลินเทียบไม่ติดทีเดียว บรรยากาศคู่รักหลอกๆสร้างความบันเทิงใจให้ทั้งภูทิพย์และชาคิยาไม่น้อยทั้งสองรู้สึกถึงความคุ้นเคยที่มีต่อกันแม้ว่าเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานสำหรับชาคิยาแล้วเธอวางใจในตัวเขามากเพราะเขาช่วยชีวิตเธอไว้ในขณะที่ภูทิพย์รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้แล้วสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ทั้งคู่เดินจูงมือกันมาที่โรงหนังในห้างสรรพสินค้าแล้วก็ต้องชะงักไป เมื่อเห็นว่ามีคนมารอต่อคิวซื้อตั๋วหนังเป็นจำนวนมาก วันนี้หนังฟอร์มใหญ่เข้าวันแรกภูทิพย์บอกเมื่อมองมองดูว่าโปรแกรมหนังเป็นอย่างไร งั้นไม่ต้องดูหรอกค่ะกว่าจะซื้อตั๋วกว่าจะได้ดูไปทำงานไม่ทันพอดี นั่นสิแล้วคนเยอะๆอย่างนี้ถ้าซื้อตั๋วได้ก็ต้องดูข้างหน้าผมไม่ชอบนั่งดูหนังข้างหน้า เหมือนกันเลย เสียดายจังว่าจะแอบจูบคุณเสียหน่อยตอนอยู่ในโรงหนังมืดๆคิดอะไรของคุณเนี่ย คิดจริงๆนะ คิดอะไรบ้างคะไหนลองพูดมาสิ ก็คิดว่าพอเข้าไปในโรงหนังนั่งอยู่แถวบนสุดที่ไม่มีใครเห็นกันสองคนช่วงที่มืดๆก็แอบจูบแกล้งคุณพอคุณตกใจหันมาทีนี้ก็จูบปากเลยไง บ้า หญิงสาวแอบหยิบเข้าที่แขนอายก็อายที่เขาพูดแบบนี้แต่ก็อดจะขำไม่ได้กับท่าทางทะเล้นทะเล้นของเขาที่ทำให้เหมือนกำลังอยู่ในอารมณ์หื่นกับเธอ พูดจริง ดูชำนาญนะคะเคยทำมาแล้วสิท่า ไม่เคยอยากลองอยู่ ทำไมไม่ลองกับอลิน ไม่เอาละอลินดูจะแรงอยู่ผมไม่ชอบอะไรง่ายๆแต่ที่คุณพูดถ้าฉันยอมให้คุณจูบในโรงหนังฉันก็เป็นผู้หญิงง่ายๆเหมือนกันนะคะ หญิงสาวบอกเมื่อพากันเดินออกห่างจากโรงหนัง ไม่หรอกไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนยังไง เพราะผมไม่คิดแบบนั้นผมรู้สึกชอบคุณ หญิงสาวส่ายหน้า คุณนี่จริงๆเลยเจ้าชู้น่าดูใครได้เป็นแฟนปวดหัวตาย ผมไม่เคยพูดกับใครอย่างนี้เลยนะ ชายหนุ่มกุมมือเธอกระชับขึ้นทำให้หญิงสาวรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เชื่อได้แค่ไหนเนี่ย จริงๆเพิ่งกล้าพูดกับคุณแบบนั้นเป็นคนแรกจริงๆนะ หญิงสาวยิ้มยิ้ม คุณกำลังจะทำให้ฉันหลงเสน่ห์คุณนะเนี่ย หลงได้เลย ว่าแต่เราจะไปไหนกันดีที่ที่ผมจะสามารถจูบคุณได้ด้วย หญิงสาวมองค้อนดูเถอะเขาช่างพูดได้หน้าตาเฉยเธอจึงแกล้งแย่ ไปที่รถไหมคะเห็นคนชอบจูบกันในรถ เป็นไอเดียที่ดีงั้นไปเลย ชายหนุ่มจะลากเธอไปที่รถหญิงสาวตีแขนเพี้ย คุณนี่จริงๆเลย ฉันพูดเล่น พูดเล่นจริงอะแนะนำซะขนาดนั้น พูดเล่นจริงๆ อย่าคิดเป็นจริงเป็นจังสิคะคุณผู้กอง ไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวถ้าได้ขึ้นรถ คุณต้องให้ผมจูบ ตกลงนะ ไม่ ไม่รู้ล่ะ ผมจะจูบคุณจริงๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปเดินเล่นกันก่อน คุณอยากดูอะไร เสื้อผ้าหรือน้ำหอมดี ผมยอมเป็นป๋าให้สักวัน เดี๋ยวก็ถล่มเต็มที่เสียเลย ยินดีครับ แลกกับจูบกันครั้งหนึ่ง ปากคุณสวยน่าจูบจริงๆเลย แต่ปากคุณน่าเกลียด น่าอยู่ห่างๆ หญิงสาวเดินหนี ไม่อยากพูดเล่นกับเขาแล้ว เพราะเขาพูดเล่นโอ้โลมแบบนี้ หญิงสาวรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาไม่น้อย